ปูดองครับ นัวกำลังดีเลยพี่น้อง ข้าวจ้ำเป๊ะลงไปครับ จ้ำเน้นๆ พี่น้อง โอ้ย นัวเป็นนัวแซ่บครับ ปูดองนี่บ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง จ้ำโตมันแล้ว จ้ำดองมันครับอันนี้ มา จกข้าวจักบาทกันพี่น้อง นัวกำลังดีครับ เฮ็ดเอง มา เอาพี่น้อง บาดนี้ จ้ำปิ๊ ติดขึ้นมาเลย แซ่บขนาด นะครับ กินกับปลาหมึก ปลาหมึกก็สดดีๆ นะพี่น้อง เฮ็ดใหม่ๆ บ่ดำ บีแหนมจักบาทกันพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เบิ่ง อึด ไปไป โอ้ คำใหญ่ๆ กัดบักพริกตามมาพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ แซ่บคักอยู่ครับ จ้ำกับปูดองอีกจักบาทกันพี่น้อง เอ้ย อ๋อ คักๆ นี่ โอ้ แซ่บครับ ส้มผักเสี้ยนหวานพี่น้อง เนี่ย คุยส้มผักเสี้ยนใส่น้ำจักหน่อย ใส่ส้มผักเสี้ยนใส่น้ำจักหน่อย ปุ่มอันใหญ่ๆ อื้อหือ แซ่บขนาด เนี่ย ของดีอยู่กับผู้กิน ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง นำเข้าไปอีก อีปูเฮา กรอบๆ เลยแหละครับ เสียอย่างเดียว พี่น้องเอ้ย ไมค์หมดแบตนี่ละ บ่ซั้นสิได้ยินเสียงอยู่ครับ แซ่บๆ